แกะกล่องเปิดรอกวันนี้นะครับ ตี๋น้อยอยู่กับ Shimano Vanford ปี 2024 นะครับที่จะเอามารีวิวแนะนำให้กับพี่ๆนาๆได้รับชมกัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นโมเดลใหม่นะครับที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับให้สีสันนะครับดีไซน์ที่โดดเด่นน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นสำหรับ Vanford ในปี 2024 นะครับจะเป็นยังไงรูปลักษณ์จะสวยงามแค่ไหนมาแกะกล่องเปิดให้ชมไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับบอกก่อนนิดนึงก็คือจะมีเบอร์ 2005 2005 HG C 3000 แล้วก็ C 3000 HG ที่เข้ามาก่อน ส่วนเบอร์อื่นที่พี่ๆนาๆสนใจอยากใช้งานในเบอร์อื่นๆก็สอบถามนะครับหรือว่าติดตามทางเว็บไซต์ได้นะครับที่ตี๋น้อยจะเอาสเปคนะครับขึ้นอัปเดตให้กับพี่ๆนาๆได้รับชมกันนะครับ มาเริ่มต้นด้วยตัว 2005 แล้วก็ 2005 HG นะครับพูดถึงตัวสเปคคร่าวๆให้ชมกันก่อนนะครับตัว 2005 นะครับจะเป็นรอบ 5.1 ถ้าเป็น 2005 HG นะครับจะเป็นรอบ 5.8 นะครับตัวนี้น้ำหนักตัวรอกนะครับ175 กรัม ลูกปืน 7+1 ball bearing กำลังเบรกที่ 9 กิโลนะครับในรหัส 2005 ส่วน C 3000 นะครับก็จะเป็นรอบ 5.1 เหมือนกัน แล้วก็ C 3000 HG ก็จะเป็นรอบ 5.8 เหมือนกันนะครับกำลังเบรกเท่ากันนะครับที่ 9 กิโล น้ำหนักตัวรอก 180 กรัม ซึ่งเพิ่มขึ้นมา 5 กรัมจากเบอร์ 2005 นะครับตัวนี้ก็ เป็นงานนะครับพวกงานตีเหยื่อปลอมงานสวายแข่งนะครับทั้ง 2 เบอร์นี้เรามาเริ่มแกะกล่องให้ชมกันในเบอร์ 2005 กันเลยนะครับนี่รูปลักษณ์ของตัวกล่องนะครับก็ จะเป็นลักษณะสีดูทึบๆหน่อยนะครับ แกะออกมานี่ลักษณะของตัวกล่องแพคเกจจิ้งที่ให้มาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะล็อกแขนมา กับกล่องเป็นการดีไซน์ออกแบบนะครับกับตัว product รุ่นใหม่ๆแล้วนะครับที่เคยรีวิวไปแขนจะเป็นแขนเกลียวเฟรมชิ้นเดียวแบบนี้นะครับ แขนเกลียวนะครับ ตัวรอกกับมากับกล่องก็จะมีตัวใบรับประกันคู่มือแล้วก็ไดอะแกรมนะครับ นี่ ลักษณะของตัว packaging ก็จะล็อกมาในแบบนี้เลยแต่ว่าเวลาแพ็คไปเนี่ยนะครับก็จะเอา bubble ใส่เข้าไปในนี้ด้วยนะครับ เราก็จะมีตัว น่าจะเป็น anti twist fin แล้วก็แผ่นซิมรองนะครับตัวนี้น่าจะไว้ปรับเรื่องของแกน spool นะครับ นี่รูปลักษณ์ของตัวรอกนะครับดีไซน์ใหม่ในปี 2024 นะครับจะมีแถบแดงมาเล็กน้อยนะครับ สวยงามดูคลาสสิก ดู เรียบหรูนะครับกันเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับแวนฟอร์ดปี 2024 อันนี้เป็นหมุนซ้ายมานะครับเวลาขันเข้าก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาเข้านะครับ ลองหมุนดูนะครับหมุน ราบเรียบ smooth นะครับ สวยมากนะครับ พูดถึง ตัวเทคโนโลยีใหม่ๆที่ใส่เข้ามาให้สำหรับ Vanford ในปี 2024 ไม่ว่าจะเป็นตัวผ้าเบรก DuraCross นะครับซึ่งได้รับการถ่ายทอดมาจากตัวเทคโนโลยีของ Stella เนี่ยนะครับก็อย่างที่เคยบอกไปก็มี ความแข็งแรงทนทานมากขึ้น 10 เท่ากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวผ้าเบรก DuraCross ที่ใส่เข้ามาให้ Anti Twist Fin นี่นะครับ Anti Twist Fin ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ช่วยในการที่จะนะครับให้สายนั้นนะครับเข้าสู่ line roller นะครับไม่ตกท้องช้างนะครับเวลาเรากรอ สายเข้า spool นะครับในการใช้งานเนี่ยในการหมุนนะครับ เวลาที่สายอาจจะหย่อนๆนะครับตัวก็จะมีตัว Anti Twist Fin มา จะมีตัวเทคโนโลยีตัว Infinity Drive นะครับตัว Infinity Drive เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของ ระยะนะครับของตัวระหว่างตัวแกนกับตัวเฟืองนะครับซึ่งเวลาการใช้งานหนักๆเนี่ยนะครับเรื่องของการระบายความร้อนนะครับยังคงให้การหมุนนั้น smooth นะครับไม่ติดขัดลดแรงเสียดทานนะครับเพิ่มระยะนะครับในการใช้งานของตัวเฟืองกับ ตัวแกนนะครับให้ยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพกับเวลาที่เราเจอกับเกมใหญ่ๆนะครับตัว Infinity Drive นะครับแล้วก็จะมีตัว Infinity X Loss นะครับก็เป็นเรื่องของฟันเฟืองรอกนะครับที่ดีไซน์ออกแบบมานะครับ ให้กระจายนะครับการสัมผัสของตัวเฟืองที่ยังคงทำให้รอกนั้นหมุน smooth มากยิ่งขึ้นนะครับราบเรียบแล้วก็ลดอาการนะครับการสัมผัสของเฟืองทำให้การใช้งานหนักๆของตัวรอกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการยืดอายุนะครับการใช้งานของฟันเฟือง ได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็เป็นตัวเทคโนโลยีใหม่ๆที่ใส่เข้ามาให้สำหรับเจ้ารอก Vanford ปี 2024 นะครับหลักๆก็จะมีอยู่ 4 ตัวและยังคงเหมือนเดิมก็จะเป็นเรื่องของ โรเตอร์นะครับก็จะเป็นตัว MGL Magnum Line ซึ่งก็ มีน้ำหนักที่เบานะครับตามสไตล์ของ Vanford เนี่ยนะครับ ในราคา 7,000 ต้นๆเนี่ยนะครับทำน้ำหนักออกมาได้ดีมากนะครับตัว body นะครับก็เป็น CI4 นะครับคาร์บอนนะครับก็มีน้ำหนักที่เบา งานแบบนี้นะครับถือตีสบายๆสำหรับตัวแวนฟอร์ดซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นพวกงานตีเหยื่อปลอมช่อนกระสูบชะโดกระพงนะครับทั้งงานปลาวางชายฝั่งกันเลยทีเดียวนะครับทั้งเบอร์ 2005 2005 HG รวมทั้ง C 3000 เป็นงานพวก สวายแข่งนะครับงาน light jig SLJ นะครับก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานน้ำเค็มได้ทั้งเบอร์ 2005 หรือ C 3000 รวมทั้งเบอร์อื่นในซีรีส์ของตัวแวนฟอร์ดเนี่ยนะครับก็รองรับกับเกมที่เอาไปใช้งานน้ำเค็มได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์ 2005 ลักษณะจะเป็นแบบนี้แกะอีกสักตัวหนึ่งให้ชมในรหัส C 3000 นะครับ C 3000 ลักษณะของแขน จะเป็น ลักษณะตัว T หนอบยางแบบนี้นะครับนี่หนอบยาง C 3000 นะครับการใช้งานก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ พี่ๆนะนะครับที่ชื่นชอบนะครับ ขนาดของเบอร์รอกที่เป็น C 3000 ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะ ใช้งานแบบไหนซึ่ง ดูขนาดนะครับก็ไม่หนีกันมากนะครับ การใส่สาย PE นะครับถ้าพูดถึงการเจาะจงอยากจะใช้สาย PE นะครับถ้าเป็นเบอร์ 2005 เนี่ยนะครับใส่สาย PE 1.2 ได้ที่270 เมตรแล้วก็ PE 1.5 ได้ที่220 เมตรนะครับในเบอร์ 2005 อันนี้ส่วนถ้าเป็นเบอร์ C 3000 ใส่ PE 1.5 ที่270 เมตรแล้วก็ PE 2 ได้ที่200 เมตรก็จะเป็นความแตกต่างเล็กน้อยสำหรับการใช้งานที่ค่อนข้างจะเจาะจง เพราะเราจะใส่สายในขนาดที่เราชอบเนี่ยนะครับ ให้มันพอดีให้มันเหมาะกับเกมเพราะนั้นเราก็ลองเลือกรอกนะครับให้มันตอบโจทย์กับเกมที่เราจะใช้อันนี้ก็จะเจาะจงมากยิ่งขึ้นหรือว่าถ้าจะเผื่อกับเกมเนี่ยนะครับก็เป็นพวกC 3000 หรือว่า C 3000 HG เพราะว่าตัว body จริงๆแล้วนะครับหลายๆท่านนะครับ น่าจะ คงจะได้เห็นกันนะครับก็คือ body ของรอกเนี่ยในรหัส C 3000 ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับไม่ได้ใหญ่มาก นี่นะครับ สวย นะครับ นี่ ก็เอามารีวิวแนะนำนะครับให้กับพี่ๆนาๆได้รับชมกันสำหรับตัว แวนฟอร์ดในปี 2024 ให้เห็นถึงความสวยหรู เรียบหรูคลาสสิกมีเสน่ห์น่าใช้นะครับสำหรับรอกโมเดลใหม่ที่ปรับปรุงดีไซน์ให้น่าใช้งานมากยิ่งขึ้น น้ำหนักยังคงเบาเหมือนเดิมนะครับ เทคโนโลยีตัวที่ยังติดมาไม่ว่าจะเป็นตัว Micro Module นะครับแล้วก็เป็น Hagane Gear แล้วก็ X Protect นะครับก็ยังคงติดตั้งมากับตัวรอกแวนฟอร์ดนะครับก็ยังคงหมุน smooth นะครับฟันเฟือง Micro Module X Protect อย่างที่บอกไปเรื่องของการป้องกันนะครับระบบซีลป้องกันน้ำนะครับได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็น Hagane Gear เป็นฟันเฟืองนะครับที่ แข็งแรงน้ำหนักเบานะครับสำหรับตัว Hagane Gear นะครับพี่ๆนะนะครับที่สนใจกับรอกแวนฟอร์ดในปี 2024 นะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามสั่งซื้อกันได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้วันนี้ก็แกะกล่องเปิดรอกให้ชมสำหรับแวนฟอร์ดปี 2024 ครับ